ใจ
ย่างธุดงค์ธุดงค์ยังว่าธุดงค์
<laughs> ดงใดล่ะ
ดงเอ้าดงเจ้าคือสิอยู่ข้างบ้านเนาะโยมเอกเนาะดงอยู่ข้างป่าพุ่นน่ะธุดงค์ธุดงค์
เอาเวลาเขาเอาออกป่าน่ะคือเอาไปใส่เมรุเหรอ
เอา ออกป่าเม่นเม่นมันก็อยู่ในป่าแต่อยู่เมนหลังวัดบ่เคยได้ยินเมนหลังวัดติยะนี้
มันบ่แม่นเด้อเมรุอยู่หลังป่า เมรุเนี่ยเวลาไปเมเวลาเอาศพไปเมรุคือจังไดคือว่าเอาออกป่าบัดนี้ไปธุดงค์เป็นหยังคือสิไปย่างอยู่ได้ไสบัดนี้
เอาท่านจะไปวัด
ปฏิบัติอยู่ไสปฏิบัติธรรม
อยู่ในป่า
กุฏิหลวงปู่บ่
ไปเฮ็ดหยังกูลงกู
เอากะศาลาปฏิบัติธรรมก็อยู่กุฏิหลวงปู่บ่แม่นบ่
เอาผู้ใดว่า
เอาปฏิบัติไส
ย่างธุดงค์ธุดงค์ยังว่าธุดงค์
<laughs> ดงใดล่ะ
ดงเอ้าดงเจ้าคือสิอยู่ข้างบ้านเนาะโยมเอกเนาะดงอยู่ข้างป่าพุ่นน่ะธุดงค์ธุดงค์
เอาเวลาเขาเอาออกป่าน่ะคือเอาไปใส่เมรุเหรอ
เอา ออกป่าเม่นเม่นมันก็อยู่ในป่าแต่อยู่เมนหลังวัดบ่เคยได้ยินเมนหลังวัดติยะนี้
มันบ่แม่นเด้อเมรุอยู่หลังป่า เมรุเนี่ยเวลาไปเมเวลาเอาศพไปเมรุคือจังไดคือว่าเอาออกป่าบัดนี้ไปธุดงค์เป็นหยังคือสิไปย่างอยู่ได้ไสบัดนี้
เอาท่านจะไปบักมาแต่ไสเอาท่านบักมากกไม้กกไม้อยู่ไสกกไม้อยู่ป่า
เออ
นั่นแต่ละออกป่า
<laughs> เอาแม่นบ่
ยังอยู่ เออนี่อาจารย์เราเฮ็ดคือหยังเด้
อันใดครับ
เราเอาไว้ให้อุ้ยอยู่ความบาปเขาดิ
จับมันแน่นี่
เอาขอยีนั่งกันได้อุ้ยเก้าอี้ไหม
เอาตัวสูงมา
เอาตัวเตี้ยแหละ อุ้ยจะได้อยู่ยังไง
ถ่ายเบิ่งวิธีใส่กันว่า ตัวนี้บ่ได้แกะแม่นว่า
แกะยัง แกะนี่เขาเรียกว่าผ้าปิดตานี จังซี่
จังซี่
อันนี้ก็สิเป็นผ้าคลุมอันนี้มันหายบ่แม่นอันนี้มันหายไหม
อะไร
ผ้าคลุมตากมันหายจริงๆมันก็เป็นสีแดงผ้าเส้นมันจังเป็นสีออกอันขาวขุ่นแบบนี้ มันคลุม เฮ้ย
สลก เวลามันหลุดจังซี่บ่
บ่แม่นเอานี่เจ้านี่ดื้อของข่อยออกเบิ่งเบิ่งพ่อสิเฮ็ดให้ อย่ามาแยบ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 อยู่
บอกให้จื่อจำจด
จดจีจำ นี่เวลาไปบิณฑบาตเขาก็ไม่ได้ให้ปล่อยอย่างนี้หรอกว่าไปบิณฑบาตเขาก็ทำอย่างนี้
เป็นจังไดปู่
นี่มันคอยได้ไปเรียนมานำอาจารย์คิม มันเรียกอาจารย์คิมบ่
ไปอาจารย์คิม
อาจารย์ชื่อเราสามเณรธีรวัฒน์ศรีหานาถฝากความคิดฮอดไปหาเราแม่เด้อ
อยู่ไส
อยู่กสิณ ตอนนี้เราไปเรียนอยู่อำเภอพิมาย
ถ้าบ่ได้ล่ะ
นี่เฮาต้องยกใส่หัวไหว้คุณครูก่อนบาตรมันบ่แม่นของเล่น
บ่ครับ
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่พระพุทธเจ้าก็ยังใส่บาตรอยู่ บาตรนี้มันบ่แม่นของเล่น
ใส่ได้ย่างสโลกบาทบัดนี้
บ่ได้ โอ๊ยยุงกัด อาจารย์มาแล้วบ่
อาจารย์ยังบ่มา อาจารย์สิมาได้จั่งใด
เฮ้ยเสียงสีบ่ฮู้เลยอาจารย์มา อาจารย์สิมา
อาจารย์อยู่ชัยภูมิอาจารย์อยู่งานศพ
เจ้าเพิ่นสิมาบ่ได้เนาะ
พู้นแหล้ววันอาทิตย์พู้นล่ะวันจันทร์
เหงาเลยเด้เพิ่นบ่อยู่เงียบเงียบกุฏิเพิ่นคิดฮอดเพิ่นอยู่เด้
ว่าติ
โอ้อย่ามาว่าติ
อุ๊ย